สนุกคิดกับสวทช กระทรวงวิทย์ ดูสิดูสิ เดี๋ยวนี้นะ พวกผลิตภัณฑ์จากภูมิปัญญาของเราขายดิบขายดี ยอดส่งออกนี่ก็เพิ่มเอาเพิ่มเอา เองานวิจัยเคยช่วยเรื่องการส่งออกกุ้งได้ใช่ไหมล่ะ ผมชักอยากรู้ขึ้นมาแล้วนะครับว่า ถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับศิลปะแบบนี้ล่ะ งานวิจัยกับวิทยาศาสตร์จะช่วยได้หรือเปล่า ดีละ แบบนี้ต้องเปิดเว็บไซต์ของสวทช ดูเลยดีกว่า
โธ่ทำไมจะช่วยไม่ได้ล่ะครับนายสนุกคิด นี่คงยังไม่รู้ละสิครับเนี่ยว่าสวทช มีหน่วยงานที่คอยให้ความช่วยเหลือผู้ประกอบการโดยตรงด้วย เรียกอย่างย่อๆว่า ไอ แท็บ อยู่ภายใต้ศูนย์บริการจัดการเทคโนโลยีครับ และที่ผ่านมา ไอ แท็บ เราก็ได้มีบทบาทช่วยผู้ประกอบการ โอท็อป ไปหลายรายแล้วนะครับ
เอ๊ะทำได้จริงๆเหรอครับ
จริงสิครับ อย่างที่ไทยศิลาดลยังไงล่ะครับ ที่นี่เขาผลิตเครื่องปั้นดินเผาศิลาดล ซึ่งถือว่าเป็นเครื่องปั้นดินเผาแบบเฉพาะของชาวเชียงใหม่เลยนะครับ สังเกตง่ายๆ ที่เนื้อดินจะเป็นสีเขียววาวใสเหมือนเนื้อหยก แล้วก็มีรอยแตกลายงาบนตัวเคลือบอย่างที่เห็นนี่แหละครับ แต่ปัญหาก็คือ วัตถุดิบที่ใช้ทำน้ำเคลือบ สูตรเฉพาะของเครื่องปั้นดินเผาศิลาดล อย่างพวกขี้เถ้าจากไม้รกฟ้ากับไม้มะก่อตาหมู เริ่มกลายเป็นของหายากครับ ถ้าขืนปล่อยไว้แบบนี้ก็จะเป็นปัญหากับการผลิต ผู้ประกอบการของไทยศิลาดลเลยติดต่อมายัง ไอ แท็บ ศูนย์บริการจัดการเทคโนโลยี สวทช เพื่อขอความช่วยเหลือครับ และผู้เชี่ยวชาญที่ ไอ แท็บ ติดต่อให้มาช่วยแก้ปัญหาในครั้งนี้ ก็สามารถคิดค้นสูตรน้ำเคลือบแบบใหม่ออกมาได้ถึงสองสูตรเลยนะครับ สูตรแรกนี้จะมีส่วนผสมของสารเคมีอยู่ แต่ก็ไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรอกครับ ส่วนผสมแบบนี้จะทำให้ต้นทุนการผลิตต่ำลง และยังได้รับการตรวจสอบจากกรมวิทยาศาสตร์กระทรวงวิทยาศาสตร์แล้วนะครับ ว่ามีความปลอดภัยแน่นอน ส่วนสูตรที่สองเป็นการนำขี้เถ้าจากไม้ที่หาได้ง่ายในท้องถิ่น มาประยุกต์ใช้แทนครับ ซึ่งได้ทดสอบแล้วว่ามีคุณสมบัติเหมือนกับน้ำเคลือบสูตรเดิมเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และไม่ใช่แค่นั้นนะครับ ผู้เชี่ยวชาญยังจัดระบบควบคุมคุณภาพในกระบวนการผลิตสมัย ซึ่งปรากฏว่าช่วยลดการใช้พลังงานลงไปได้มากถึงหนึ่งในสามเลยทีเดียวครับ
เชื่อแล้วนะครับว่างานวิจัยกับวิทยาศาสตร์เนี่ยสามารถแก้ปัญหาได้ทุกด้านจริงๆ แต่ที่ผมชอบใจนะครับก็คือนักวิจัยอ่ะเดี๋ยวนี้เขาไม่ได้ทำวิจัยเฉพาะเรื่องที่ตัวเองสนใจเท่านั้น แต่ยังพร้อมจะให้ความช่วยเหลือกับคนทั่วไปด้วย แบบนี้สิครับถึงจะเรียกว่างานวิจัยเพื่อคนไทยขนานแท้เลยล่ะ
ร่วมสนุกคิดโดย สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี